น้องห้ามเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปสนามหญ้าขึ้นตึกเด็ดขาดนะครับอยู่บนถนนเท่านั้น แล้วก็เดินตามรถคันนี้มานะครับ ไม่เป็นไร ไปเลยครับคุณหมี ไปเลยครับ ด้านหลังนี่เดินตามเข้ามาให้เป็นระเบียบนะครับด้านหน้าช่วยเข้าทางประตูกับเพื่อนด้วยนะครับทางนู้นพยายามเดินมาขวานะครับไม่เข้ามาแล้วนะครับทางนู้น
ช่วงนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าภายในเสมาจำนวนมาก
ทางนู้นอยู่ต่อนะครับ
หนาแน่นเปี่ยม
ลุงหมี ว่างานจะต่อไหมเห็นไหมครับเราเดินออกทางนี้เพื่อเป็น
ต้องระหว่างเดิน
แสดงสัญลักษณ์ว่าเราได้เข้ามากระทรวงศึกษาได้ครับได้ได้ผมเข้าใจดีครับไม่ขึ้นตึกไม่ขึ้นอาคารครับไม่เอาหัวเราเราจะกลับพี่เขาบอกว่าเขาเปิดทำงานวันแรกไม่เป็นไรก็ปิดวันแรกเปิดวันแรกก็ปิดวันแรกเลยเขาบอกว่าเราไม่อยากผมผมไม่เป็นไม่อยากมีพิษและเป็นศัตรูกับใครแต่เรามายืนเพื่อความถูกต้องพี่น้องด้านหลังที่เข้ามาศัตรูกับเพื่อนข้าราชการอยู่บนแม่กันนะครับอยู่บนถนนจากที่ครับผมเข้าใจครับเพราะ
มาภายใน ช่วงนี้ ยัง สับสน ยังไม่ได้ลงตัวเปลี่ยน
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐมนตรี
ศูนย์แปดหนึ่ง
ผมเข้าใจ
ห้าเก้า
ผมเป็นข้าราชการมาก่อนพี่บีก็เป็นข้าราชการมาก่อนพี่บีรู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ศูนย์แปดหนึ่ง
ถ้าเรายังมาเกรงใจกันอยู่ประเทศก็เดินไม่ได้ประเทศก็ยังอยู่อย่างนี้
ห้าเก้า เจ็ด
ก็มีแต่ความเกรงใจเกรงใจรัฐมนตรีกลัวแต่ว่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จะไปอยู่กับรัฐบาลเออไม่มีปัญหาสำหรับผมนะครับผมมาทำเพื่อความถูกต้องผมไม่ฟ้องข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะครับ โอเคนะครับพี่น้องเราให้เกียรติเขาแต่ถ้าพรุ่งนี้เขาจะมาอีกเรามาอีกก็แค่นี้เอง พี่บีทำได้